อ่ะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและชาวโลกทุกคนครับผม เรื่องมันมีอยู่ว่างี้ฮะ วันนี้ผมไปเจอคลิปจากช่องโตอินของคุณครูสาวชาวจีนคนหนึ่ง ชื่อช่องว่าหลินไบ ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางช่องด้วยนะฮะ คลิปนี้เนี่ยพี่สาวจีนแกมารีวิวฮะ รีวิวชีวิตการเป็นครูสอนภาษาจีนในโรงเรียนมัธยมไทย แต่ก่อนจะไปดูกันต้องบอกไว้ก่อนว่า นี่เป็นมุมมองของเขาอาจจะเข้าใจถูกหรือผิดก็อย่าดราม่ากันเด้อ ถือว่าฟังเอาฮาเปิดโลกมุมมองคนต่างชาตินะครับผม อ่ะ มาฮะ เปิดคลิปมาเนี่ย พี่สาวจีนแกก็บอกก่อนเลยว่า วันนี้ฤกษ์งามยามดี ทั้งวันมีสอนแค่คาบเดียว แต่ถึงจะสอนคาบเดียว แกต้องตื่นแต่เช้าตรู่เพราะต้องมายืนเวรหน้าประตูโรงเรียน วันนี้มีเวรคู่กับคุณครูชาวฟิลิปปินส์อีกคนหนึ่ง แต่จุดที่พี่สาวจีนแกประทับใจสุดๆ จนต้องเอามาเล่าเนี่ย คือเรื่องมารยาทเด็กไทยฮะ แกบอกว่าตอนยืนคู่กับครูฟิลิปปินส์เด็กนักเรียนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยน่ารักมาก ถึงแม้จะไม่ใช่นักเรียนที่แกสอน แต่เด็กนักเรียนก็คือยกมือไหว้ ฟึบ ย่อตัว วุบ อย่างสวยงาม บางคนเดินผ่านก็ทัก Good morning บางคน advance กว่านั้นฮะ เดินมาถึงใส่ skill ภาษาจีนทักแกเลย 你好 พี่สาวจีนแกบอกแกตกใจอยู่เหมือนกันฮะแบบ เอ๊ะ ไปรู้มาจากไหน นักเรียนไทยรู้ศัพท์จีนด้วยเหรอ แกประทับใจมากบอกเด็กไทยนี่ friendly สุดๆ พอเสร็จภารกิจช่วงเช้าหน้าเสาธง ท้องก็เริ่มร้องจอกจอกละ อ่ะ เวลายังเหลือเฟือฮะ แกเลยพาเราบุกโรงอาหารของโรงเรียน พี่สาวจีนแกมีข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก แกบอกว่า คนไทยเนี่ยตอนเช้าชอบกินข้าว คือบ้านเขาอาจจะกินอะไรเบาๆ อย่างเกี๊ยวอย่างซาลาเปา แต่บ้านเราคือข้าวราดแกงจัดเต็ม แกบอกว่าคนไทยถือคติกินข้าวถึงจะอิ่ม เพราะถ้าไปกินพวกเมนูเส้นๆ อย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันจะไม่อิ่มไม่อยู่ท้อง แกก็เลยเดินไปร้านก๋วยเตี๋ยว ตึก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 แล้วก็สั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไม่ใช่ว่าอะไรนะฮะ ก็ฉันพูดภาษาไทยได้แค่คำนี้ เอ้า พี่สาว แบบนี้ต้องกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำทุกมื้อเลยไหมฮะ รีบฝึกคำอื่นเพิ่มด่วนๆ และยังไม่พอ ความพีคมันอยู่ที่คุณป้าคนตักฮะ พี่สาวจีนบอกว่าป้าแกตักให้แบบโพะเส้นเยอะมาก เครื่องแน่น ตักบละกักเลย เหมือนป้าแกจะกลัวครูไม่อิ่มอะตักให้แบบไม่หวงของเลย แล้วพอคิดเงิน ปิ้ง สามสิบ บาท พี่สาวจีนแกอุทานเลยว่า โรงอาหารของโรงเรียนไทยถูกมาก ถูกเหมือนแจกฟรี แถมอร่อยด้วย พอกลับมาถึงห้องพักครู พี่สาวจีนแกกำลังจะกิน ยังไม่ทันได้จะกิน ก็มีนักเรียนเข้ามาคุยด้วย พี่สาวถึงกับบอกในคลิปแบบขำๆว่า เพิ่งจะตั้งท่ากิน เส้นยังไม่ทันเข้าปาก นักเรียนก็บุกมาซะแล้ว และแกก็บอกว่ามาใหม่ๆ แกก็ตกใจกับวัฒนธรรมของที่นี่ คือนักเรียนเข้ามาไม่ได้มายืนคุย แต่เดินเข้ามาแล้วนั่งคุกเข่า บางคนก็นั่งพับเพียบไปกับพื้นเลย วัฒนธรรมไทยคือเคารพครูอาจารย์และผู้ใหญ่มากๆเลยนะ แล้วก็วับ ตัดภาพมาที่ ข้าวยังไม่ทันย่อยดี พี่สาวจีนแกก็ออกหาของกินแกไปเจอร้านข้าวแกงข้างทาง แกบอกว่า เฮ้ย มันเลิศมาก ตักสองอย่าง สี่สิบ บาท ตักสามอย่าง ห้าสิบ บาท แกก็จัดมาเลยครับ แม่ค้าตักฟึบ แกงจืดลูกชิ้น ผัดผักกุ้ง และที่เด็ดสุดคือแกไปเจอสิ่งนี้แขวนอยู่ ตึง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  มันคือขนมใส่ไส้ฮะ ตอนแรกแกก็งงนะ ห่อใบตองใบไม้อะไรเนี่ย รูปทรงสามเหลี่ยมแปลกๆ แกก็ลองซื้อมาพวงหนึ่ง พอแกะออกมาเจอเนื้อขาวๆเด้งๆดึงๆ พอลองกัดเข้าไปคำหนึ่งง่ำ โอ้โห แกตาโตเป็นไข่ห่านเลยฮะ วิ่ง แกบอกว่า เฮ้ย ข้างนอกเป็นกะทิเค็มๆมันๆ หอมกลิ่นควันเทียน ข้างในมีไส้หวานๆ กินแล้วมันลื่นๆ เย็นๆ จากที่ไม่รู้ว่าคืออะไร กลายเป็นของโปรดไปซะงั้น แถมราคาก็ถูกแสนถูก และแล้วก็ได้เวลาแล้วสินะ ในที่สุดก็ได้ถึงเวลาสอนคาบเดียวของวันนี้สักที หลังจากพี่สาวตะเวนหาของกินไปครึ่งวัน วันนี้เป็นการสอบพูดของเด็กม หนึ่ง โจทย์คือให้แนะนำอายุคนในครอบครัว ฟังดูเหมือนง่ายนะ แต่พี่สาวจีนบอกว่าสำหรับเด็กๆ นี่คือโหมดยากระดับนรก เพราะลำพังแค่นับเลขหนึ่งถึงสิบ ลิ้นยังพลันกันเป็นเงื่อนพีรอดเลยฮะ มีนักเรียนชายคนหนึ่งออกมาสอบ พูดตะกุกตะกักจนแกต้องบอกว่าไปซ้อมมาใหม่นะ แต่แล้วฮีโร่ของเราก็ปรากฏตัว น้องผู้ชายอีกคนยกมือกระโดดโลดเต้น พี่สาวจีนเห็นแววตาอันมุ่งมั่นเลยจัดให้ มาสอบเลยลูก บทสนทนาในห้องสอบมันช่างระทึกใจ ครูถามว่า พี่สาวของคุณปีนี้อายุเท่าไหร่ น้องตอบด้วยความมั่นใจเต็มร้อยว่า วอ ที่แปลว่าฉัน พี่สาวจีนแกคงลุ้นจัดสวนกลับทันทีเสียงดังว่า ไม่ใช่วอ ครูหมายถึง น้องผู้ชายถึงกับสะดุ้งหยง เอามือปิดหน้าด้วยความอับอายบวกความตกใจ ประมาณว่า ครูอย่าดุผม ผมกลัวแล้ว พี่สาวจีนแกมาดูคลิปย้อนหลังแกก็ขำตัวเองบอกว่า ตายจริง สงสัยฉันจะเสียงดังไปหน่อย เด็กขวัญกระเจิงหมดแล้ว บางทีฉันคงต้องดัดเสียงให้เบาลงหน่อยแล้วมั้ง
ไม่ใช่我，我แปลว่าฉัน
แต่ก็ดูในคลิปพี่สาวจีนแกไม่ได้ดุอะไรเลย อธิบายด้วยน้ำเสียงใจเย็น แกคงแซวตัวเองแบบขำๆนะฮะประมาณนั้น พอสอบเสร็จจบคาบ พี่สาวจีนก็พาเดินทัวร์โรงเรียนอีกรอบ แกไปเจอเด็กนักเรียนกำลังทำป้ายเชียร์ บอกว่าจะไปแข่งบาสเกตบอลงานกีฬาสี ดูมุ่งมั่นตั้งใจทำกันมาก และก่อนจะจบคลิป พี่สาวจีนแกพาไปดูห้องกิจกรรมภาษาจีนของโรงเรียน แกบอกว่าโรงเรียนจัดมุมนี้ได้บรรยากาศดีมาก ซ้ายมือมีหนังสือจีน ขวามือมีเกมเกี่ยวกับเมืองจีน แล้วที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ แถแดแดแด บนโต๊ะมีไพ่นกกระจอกครับท่านผู้ชม มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ พี่สาวจีนแกสารภาพว่า ไอ้เกมนี้ฉันจำได้ลางๆ แต่ลืมวิธีเล่นไปหมดแล้ว แต่เมื่อวานแกเห็นเด็กนักเรียนไทยนั่งล้อมเล่นกันอย่างกับเซียน เสียงลูกเต๋ากันดังกริกกริกกริกโอ้โห นี่ห้องเรียนภาษาจีนหรือสำนักเซียนเกมจีนนะฮะ <laughs> พี่สาวจีนแกก็เล่าขำๆนะฮะ ก่อนจะบ๊ายบาย จบการรีวิวชีวิตครูในไทยแต่เพียงเท่านี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์บนโซเชียลจีนกันหน่อยว่าเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง คอมเมนต์แรกเปิดมาเลยครับ บอกว่า สามสิบ บาทได้ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ขนาดนั้น บ้านฉันกำเงินไป สามสิบ บาทได้แค่น้ำซุปก้นชาม อิจฉาคุณจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พี่สาว สรุปไปเป็นครูหรือไปเป็นนักชิม เห็นกินทั้งคลิป ข้าวเช้าย่อยยัง กินเก่งระวังชุดครูจะใส่ไม่ได้นะเอา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไอ้ขนมที่ห่อใบไม้นั่น ฉันเคยกินตอนไปเที่ยวไทย มันอร่อยมาก แต่จำชื่อไม่ได้สักที ฉันเรียกว่าขนมใบไม้สามเหลี่ยม คนต่อมาเม้นว่า เด็กไทยน่ารักจัง ยกมือไหว้ตลอดเลย ดูมีสัมมาคารวะมากเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พี่สาวจะกินแต่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำจริงดิ ถ้าวันไหนป้าเปลี่ยนไปขายข้าวมันไก่จะทำยังไง อดตายแน่ ต้องฝึกภาษาไทยเพิ่มแล้ว คนต่อมาเม้นว่า ก๋วยเตี๋ยว สามสิบ บาท ข้าวแกง สี่สิบ บาท โห ถูกจนน่าตกใจ ที่จีนราคานี้คงได้แค่ข้าวเปล่าโรยเกลือ ประเทศไทยคือสวรรค์ของคนชอบกินจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ชอบบรรยากาศโรงเรียนไทยจัง ดูร่มรื่น ดูชิลๆ ไม่เครียดไม่กดดันเหมือนโรงเรียนจีน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวน่ารักน่ารักของพี่สาวจีนในโรงเรียนไทย ฟังแล้วก็ยิ้มตามนะ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปหาขนมใส่ไส้กินบ้างแล้วล่ะฮะ พี่สาวจีนแกป้ายยาซะหิวเลย ก่อนจากกันไปในวันนี้ผมมีคำถามฮะ ทอดหมูยังไง ไม่ให้ติดกระทะ เฉลยก็ ก็ทอดในหม้อไง แค่นี้ก็ไม่ติดกระทะแล้ว ไปแล้วครับผม